สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เราจะทำผัดหนังหมูทรงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ มี ไก่กับกระเทียมนะคะ ซึ่งจาก เปลี่ยนจากหมูเป็นไก่นะคะ เพราะว่าลูกทานหมูไม่ค่อยได้ค่ะ ก็เลยทำไก่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ตอนนี้เราเอาลงไปผัดกับกระเทียมแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะ ใส่หนังหมูลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่หนังหมูลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนชานะคะ ซอสภูเขา1ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะ นี่นะคะ ผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ พริกกับขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรารอให้สุกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ พอสุกปุ๊บเราก็จะเร่งไฟหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่หัวหอมแล้วก็ ขึ้นฉ่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พริกนิดนึงค่ะ แล้วก็น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดหนังหมูทรงเครื่องค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ